มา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 คันนี้ Jazz GK ปี สิบแปด ค่างวดผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพัน ปลายเท่านั้น สิบ งวดแรกนะ แต่ถ้าค่างวดปกติผ่อนอยู่ แปดพัน ปลายเท่านั้น อยากดูข้างในป้าสวยแค่ไหน มาเลย เดี๋ยวพาไปดูภายในกัน มาในเบาะหนังสีดำกันน้ำไม่อมฝุ่น คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคุณลูกค้านะ เพลงนี่เพราะทุกคืน เลขไมล์โคตรน้อยเลยครับผม เพียง ห้าหมื่น นิดๆเท่านั้น อ่า คันนี้นะ มีกระจกไฟฟ้าให้ด้วย เป็นไงล่ะ สวยๆ เก๋ๆเลย เดี๋ยวมาดูข้างหลังกันว่ากว้างขวางแค่ไหน ข้างหลังนะ โอ้โห กว้างขวางมาก คันนี้เป็นห้าประตูพับเบาะได้ บรรจุของได้โคตรเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวมาดูประตูหลังกัน ถ้าเปิดแล้ว พับเบาะแล้วจะกว้างแค่ไหน มา อ่า เป็นไง จุของได้เยอะ ใส่คนใส่ของได้ จุกๆเลยจ้าเหมาะแก่การไปขายของหรือไปปิกนิกเนาะ อ่ะ คันนี้แต่งสเกิร์ตให้รอบคันสวยๆเลย สีเดิมโรงงานกันไปเลยนะคุณลูกค้านะ อ่ะ ล้อ เป็นล้อแม็กใหม่ ยางใหม่ คันนี้ลาย ซี อี นะ ถ้าชอบลายไหนเลือกได้ที่หลังเนาะ อ่ะ จัดจัดกันก่อน มาดู เดี๋ยวพาดูรอบคันเลย เป็นยังไงกันบ้างคะผม สวยถูกใจวัยรุ่นไหมเอ่ย ถ้าสนใจติดต่อหาสถานีรถซิ่งได้เลยจ้ะ โปรโมชั่นวันนี้ออกรถเพียง หนึ่งร้อย บาทเท่านั้น พร้อมส่วนลดและของแถมจุกๆให้คุณลูกค้าเลยจ้า